ท้องเรื่อง
นางเอกต้องสวยอย่างแน่นอน
นางเอกคนนี้สวยแน่นอนลุง โอ้โห แต่งตัวตั้งแต่ตี 5
โอ้โห โชว์ขาอ่อนด้วย
เมื่อคืนฉันฝันพิกล ฝันว่านั่งรถยนต์ ขึ้นไปบนท้องฟ้า ขับไปขับมาล้อมันหลุด รถเลยชนตูดเทวดา
ที่เล่นที่เล่น
เมื่อคืนฉันฝันประหลาด ฝันว่านุ่งผ้าขาด มันขาดสะขึ้นคอนพื้น พอตกใจตื่นลืมตา ฉันนอนแก่ผ้าทั้งคืน
ได้นะ
เมื่อคืนฉันฝัน
โอ้ย ตื่นเถอะลูกจะได้ไม่ต้องฝัน
นานๆได้ออกทีค่ะคุณพี่ค่ะ
<laughs>
ว่าแต่คุณพี่เป็นใครคะเนี่ย
เอ้าจำไม่ได้เหรอ
ใครคะ
ชาลีแชปปุย
โดนเลยโดนเลย
ทำไม
ทำไมปุยเหยินแบบนี้
พอดีว่าเมื่อเย็นไปเตะบอลกับสุพรรณเขา
เป็นไงบ้าง
พวกเตะพลาดโดนฟันเงงฮะ ล้อเล่นลูกล้อเล่นไม่ใช่
สนุกมากเลยทีเดียวเชียวคุยกันมันเลยทีเดียวถ้าคุณพี่นะคะเป็นชาลีแชปปุยหนูชอบมาตั้งแต่นานแล้วค่ะคุณพี่นะเล่นทีมชาติใช่ไหมคะหนูชอบมากปลื้มมากเวลาพี่เตะไปเตะมานะคะหนูชื่นชอบซะเหลือเกินเลยค่ะคุณพี่ค่ะคุณพี่เราเล่นดีดีนะ
จ้า ครับ แล้วเดี๋ยว ของมา ครับ อะไร อีนี่มันไปยากพูดมาจากไหน
เขาพูดเก่งล้อเล่น
ขอโทษค่ะ
ฮะ
ผู้หญิง
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ
เป็นผู้หญิงเสียงเบสค่ะ
อ๋อผู้หญิงเสียงเบส
เขาเรื่องเลยไหมคะ
เอาเรื่องเลยลูก
เรื่องมันยาวมากหนูไม่ค่อยอยากจะเล่าเลย
ดีลุงก็ไม่อยากฟัง
ฟังสักหน่อยสิลุง
มันพูดเยอะรำคาญ
จะฟังหรือไม่ฟัง
ฟัง
ไม่ฟังมึงตายนะเว้ย
เอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ย
ฟังอะไรครับ เกือบโดนนวด
ข้าพเจ้ามีนามอยู่แล้วว่ากุสุ
รู้อุ้ย ก็หนูชวนคุยนานลุงก็เพ้อดิ
กุสุมาค่ะไม่ใช่กุสุรูดูสิพูดเสียวจนปลายไส้เลยค่ะ
โอ้โห คนอะไรเสี่ยวไปไส้
กุสุมาค่ะเอาใหม่นะคะข้าพเจ้ามีนามอยู่แล้วว่ากุสุ
จ้า จ้า มา
ชีวิตของข้าพเจ้าช่างหวาน
อม
ขม
อ้วก
<laughs> หวานอมขมกลืนค่ะคุณพี่
อ๋อคมคืน
ขมกลืนค่ะ
อ๋อจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้าสุดแสนลำบากเหลือเกินโดนไอ้จ่า
เด็ก
มาขังอยู่ใน
ทำ
ชีวิตของข้าพเจ้าสุดแสน
ขันหู
คันหูที่ไหนล่ะคะ
อะไรอะ
แขนใจแขนใจ
เอาไม่แขนอย่างนี้อะ
อันนี้มันแขนผู้ชายนี่มันแขนผู้หญิง
อ๋อขอโทษเอาไหม
เคยดูโขนไหมคะ
โคตรทำไง
ตัวลิงอ่ะตัวลิงที่มันชอบแขนแบบเนี้ย
เดี๋ยวลุงเคยดูอะลิงมันเกาขึ้นเกาลงนี่มาเกาหมัดแล้วนะ ดูผิดหรือเปล่า
หนูดูผิดเรื่องมั้งคะ
เอาเข้าเรื่องเลย
หนูว่าโดนไอ้จ่า
เด็ด
มาขังอยู่ใน
ทำ
ชีวิตฉันไม่ได้ทำแบบ
อะไร ทะลึ่งแล้วเนี่ย
อะไรอะไรเนี่ย ไม่มีความสุขเลยค่ะ
และอะไรทำอย่างเงี้ย
สวมแหวนกับพี่จะเด็ดไงคะ
อ๋อสวมแหวนนิ้วนาง
สวมแหวนแล้วมีความสุขไงคะ
อ๋อแล้วขอโทษ
คุณพี่แปลแบบนี้คุณพี่
ไป ไป ไปไกลไกลไล่ใคร
ไล่แก
มาไล่ทำไมอ่ะ
แปลไม่ถูกอะลุง
แปลมั่วแบบเนี้ยจะไปไหนก็ไปเลยไป
แล้วจะให้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ตามใจแกเลย
ตามใจก็อยู่ที่นี่แหละ ไม่มีที่ไปเหมือนกัน
เรื่องมากซะเหลือเกินเลยไอ้คนเนี้ย ชีวิตของฉันเนี่ยฉันแสนเศร้าซะเหลือเกินค่ะฉันเนี่ย ไม่ได้กินข้าวมาตั้ง3 วันแล้ว
หุยแล้วอยู่ได้ยังไง
กินพิซซ่า
โอ้ กินดีอะกูอีก
ตอนเนี้ยทำไม พี่จะเด็ดไม่มาช่วยฉันสักที
และทันใดนั่นเองเจเด็ดก็เดินทางมาถึง
พี่จะเด็ด พี่จะเด็ดขา พี่จะเด็ด
กุสุมา
พี่จะเด็ด
หนึ่งน้องนางสวยแท้นักหนา ผ่องโสภาวาจาอ่อนหวาน
ไอ้จะเด็ด
ล่วงแล้ว
ว้าย ไอ้ไข่รูไอ้ไข่รูมันมาแล้วไอ้ไข่รูไอ้ไข่รูมันมาแล้วไอ้ไข่รู
เดี๋ยวกุสุมา
อะไร
พี่หารูไม่เจอ
หาไข่รูไม่เจอ
ไอ้ไข่รูอยู่โน่น
รูอยู่นู่น
ไอ้จ้า
เด็ด
ถ้ามึง
รักตัวกลัวตาย
แล้วล่ะก็ให้มึง
กลับบ้านกลับเมืองมึงไปซะ
สุดยอดลุง
เฮ้ยไข
รู
วันนี้แกพูดจา
สามหาว
เสียเหลือเกิน วันนี้ข้าจะ
ฆ่าเองซะ
ให้กลายเป็น
สุเทพสีใส
ยังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างยังไม่ตาย
อะไร
กลายเป็นผีค่ะกลายเป็นผี
อะไร ผีดิผี
อ๋อขอโทษขอโทษ
ถ้ามึงเก่งจริงมึงเข้ามา
เฮ้ย มันสู้แล้วเหรอ
จะสู้กันแล้ว
สนุกสนุกสนุก
พี่จะเด็ด
ลงก่อนอันตราย
พี่จะเด็ดสู้ๆนะคะ
สู้เลย
ระวังให้ดีนะคะพี่จะเด็ด ตายแล้วพี่จะเด็ดจานตั้งใจสู้แล้วกันคุณเจอค่ะ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้สู้
คุณพี่จะเด็ด อีชาลี
ทางนี้ จะโวยวายอะไร
ฉันเป็นนางเอกจะถีบฉัน
จะสู้ก่อนสู้ไป
เข้ามา
สู้กัน สุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอหมอช่วยด้วย
คนช้า
หมอหมอ เฮ้ยช่วยด้วยหมอเฮ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
คนเจ็บคนเจ็บ
เร็ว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  หมอมาแล้วโอ้ยหมอช่วยด้วย เร็วเร็ว เร็ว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 แบกขึ้นไปแบกขึ้นไป
ยังไม่ทัน
โอ้ยดีนะที่หมอมาช่วย เออหมอระวังหมอ
ทับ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  เฮ้ย ไป เร็ว
เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหนาวเอ้ย ตามมันไปตามมันไปโอ้โหไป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 
หมอ หมอ
รอด้วย
หมอ